นิยายเสียงเรื่องรักนายจนได้ EP ที่ 6 ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดหลานยายพายด้วยนะคะ สามารถโดเนทสนับสนุนช่องของคุณยายได้ที่พร้อมเพย์ที่คุณยายขึ้นให้ไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เมษาเขาเดินไปทำธุระที่คณะข้างๆ เขาเดินผ่านสนามบอล เขามองเห็นพวกของวัชระกำลังเตะบอลกันอยู่ วัชระที่เตะบอลอยู่กลางสนาม หัวเราะยิ้มแย้ม เมษายืนมองอยู่ เขาก็ยิ้มตามไปด้วย เป็นเด็กนี่ดีจริงๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่เล่นกับเพื่อนๆ สนุกไปแล้วก็มีความสุข ไม่ต้องมีเรื่องให้เครียด เมษามองดูสักพัก เขาก็เห็นว่าตรงนี้มันร้อนแล้ว คงต้องไปสักทีละมั้ง แต่เขาก็ไม่อยากละสายตาจากวัชระ ทำไมยิ่งมองยิ่งมีความสุขล่ะ หรือว่าเห็นคนอื่นยิ้มแล้วมีความสุขตามไปด้วย ณภัทรที่กำลังจะเดินไปที่คณะวิศวะ อ้าว อาจารย์เมษามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ร้อนหรอ เมษาหันมามอง อ้าวนับหนึ่งเองเหรอ จะไปไหนล่ะ ณภัทรเลยบอก อ๋อ ผมจะไปหาพวกไอ้ต้นที่วิศวะน่ะ แล้วนี่อาจารย์มองอะไรอยู่ อย่าบอกนะว่ามองไอ้วัดมันน่ะ เปล่า ผมก็มองไปเรื่อยๆแหละ เห็นพวกเขาเล่นบอลสนุกดี จริงเหรออาจารย์ มองแบบนี้ มองด้วยสายตาเอ็นดู มันไม่เหมือนกับมองเฉยๆนะ คุณก็พูดเกินไป คุณมองผิดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรหรอก คุณจะไปหาเพื่อนไม่ใช่หรอ งั้นก็รีบไปเถอะ ตรงนี้แดดมันร้อน ผมไปก่อนก็ได้ กลัวผมจะรู้ทันละสิ แต่ผมจะบอกอะไรให้นะอาจารย์ ถ้ารู้ใจตัวเองช้าน่ะ ไม่แน่ อาจโดนคนอื่นแซงหน้าก็ได้นะ อาจารย์เห็นไอ้หล่อๆที่อยู่ข้างๆไอ้วัดนั่นไหมล่ะ ชื่อเคมีนั่นน่ะ ผมเห็นดูเหมือนว่ามันจะชอบไอ้วัดอยู่นะ เห็นกำลังตามจีบอยู่ นี่อาจารย์ปากแข็งมากๆน่ะ ระวังจะกินแห้วอีกนะ แล้วณภัทรก็เดินจากไป เขาก็ได้แต่หัวเราะกับคำพูดของณภัทร หลังจากที่เมื่อก่อน เขากับณภัทรแทบจะคุยกันจะทะเลาะกันอยู่แล้ว แต่หลังจากที่ปรับความเข้าใจ แล้วต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง รู้สึกว่าคุยกับณภัทรได้เป็นปกติเหมือนสมัยก่อนขึ้น ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับณภัทรอีกแล้ว จะมีแค่ความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย เหมือนอย่างพี่มีให้น้องก็เท่านั้น แต่เมื่อกี้ณภัทรบอกว่า เด็กคนนั้นชอบวัชระงั้นเหรอ ทำไมเขารู้สึกไม่พอใจขึ้นมาล่ะ ไม่ใช่หรอกมั้ง คงจะเป็นแค่เพื่อนกันธรรมดาเท่านั้นแหละ คิดมากเกินไป อีกอย่างก็เป็นเรื่องของเด็กๆ เกี่ยวอะไรกับเขาด้วย แต่เมษาก็ลองสังเกตดู จริงๆนะ ไม่แน่สิ่งที่ณภัทรพูดอาจจะเป็นความจริงก็ได้ ดูสิ คนที่ชื่อเคมีพยายามเข้าหาวัชระขนาดนั้น แบบนี้จะต้องเตือนวัชระแล้วล่ะ แต่เขาจะเตือนวัชระในฐานะอะไรล่ะ อ๋อ ก็ฐานะอาจารย์กับลูกศิษย์นะสิ แต่จะเตือนทำไมในเมื่อมีคนมาชอบ ก็ยังดีกว่าไม่มีใครชอบนี่ ยิ่งคิดเมษาความคิดยิ่งขัดแย้งและตีกันเอง เขาเลยเดินออกจากจุดนั้น เย็นวันนี้ วัชระกลับมาก่อน เขาเห็นว่าเมษายังไม่กลับมา เขาก็เลยทำกับข้าวไว้รอ เขาก็ยิ้มกับตัวเอง เหมือนเป็นพ่อบ้านทำงานรอให้แฟนกลับมาเลย ยิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุข แต่เขาสมควรต้องตัดใจได้ตั้งนานแล้วนี่ ถ้ายิ่งอยู่แบบนี้ต่อไป เขาก็ยังให้ความหวังตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ไม่ดีนะสิ วัชระทำหน้าหงอย แต่เขาก็อยากอยู่ใกล้เมษา และอีกอย่างก็อยากจะอยู่ใกล้ๆกับชนะ หรือว่าเขาต้องไปหาหอที่สามารถเลี้ยงแมวได้นะ เขาจะได้เอาชนะไปอยู่ด้วย สักพักเมษาก็กลับมา อ้าว ยืนคิดอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ เดี๋ยวไฟก็ไหม้หม้อซะหรอก เมษาถามวัชระ วัชระเลยบอก ผมก็แค่คิดเรื่อยเปื่อยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปที่ห้องของผมแล้วล่ะ เพราะตอนนี้ชนะก็หายดีแล้ว ผมกำลังคิดว่าจะหาห้องที่สามารถเลี้ยงน้องได้ คือผมคิดถึงน้องอ่ะ ได้เลี้ยงแล้วก็คิดถึง ไม่อยากแยกกับน้องเลย เมษาก็บอก ให้น้องอยู่ที่บ้านผมก็ดีอยู่แล้วนี่ ก็กว้างขวาง เป็นส่วนตัวดี คุณจะอยู่ที่นี่ หรืออยากกลับก็ตามใจคุณ ผมไม่ว่านะ ถ้าคุณจะมาอยู่ที่นี่เรื่อยๆ เพราะยังไงซะที่นี่ก็มีผมอยู่แค่คนเดียว คุณอยู่คุณก็คอยทำงานบ้านทำกับข้าวไว้รอผมนี่ ไม่ต้องเกรงใจหรอก วัชระเลยบอกไม่ให้เกรงใจได้ยังไงล่ะครับ ถ้าเผื่อวันไหนอาจารย์มีแฟน แล้ว แฟนอาจารย์มาเห็นผมอยู่ที่นี่ เขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ คงไม่มีวันนั้นหรอก เพราะผมไม่มีแฟน ไม่แน่นะครับอาจารย์ เผื่ออาจารย์จะมีแฟนขึ้นมา ความรักอ่ะ มันมาแบบไม่เข้าใครออกใครหรอก วัชระบอก งั้นเหรอ แล้วคุณล่ะ มีแฟนหรือยัง หรือมีใครมาจีบหรือเปล่า เมษาถามขึ้น วัชระเลยบอก ไม่มีหรอกครับ ผมก็เรียนเล่นๆ อยู่กับเพื่อนๆนี่แหละ คนอย่างผมจะมีใครมาชอบล่ะ หน้าตาก็แบบนี้ ไม่ได้หล่อเหมือนกับคนอื่นเขา เอ๊ะ วัชระผมบอกคุณตั้งนานแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น คุณก็มีดีในส่วนของคุณ ใครว่าคุณหน้าตาไม่หล่อล่ะ คุณออกจะน่ารักขนาดนี้ ผมเห็นว่าเพื่อนของคุณคนนึงเขาแอบชอบคุณอยู่นะ ใครเหรอครับอาจารย์ ผมทำไมไม่รู้เลย วัชระถามขึ้น คนที่ชื่อเคมีอะไรนั่นไง เห็นเขาพยายามอยู่ใกล้คุณมากเลยนะ เมษาถามขึ้น จริงเหรออาจารย์ ผมทำไมไม่รู้อ่ะ ผมไม่ค่อยได้สังเกตด้วย ผมกับเคมีก็สนิทกันปกตินะ แต่อาจารย์สังเกตเห็นแบบนั้นจริงๆเหรอ ผมนี่ดีใจจังเลย คนอย่างผมนี่นะจะมีคนมาแอบชอบด้วย คุณจะดีใจอะไรกันนักกันหนา อ้าว อาจารย์ อย่างอาจารย์น่ะไม่รู้หรอก อาจารย์น่ะทั้งหน้าตาดี ฐานะดี อะไรก็ดีไปหมด ใครๆก็ชอบ แต่อย่างผมนี่สิ เป็นแบบนี้ อยู่ๆมีคนมารักมาชอบอ่ะ ก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา หรือว่าถ้าเขามาสารภาพรักกับผม ผมตกลงคบกับเขาไปเลยดีไหม ผมก็ยังไม่เคยมีแฟนนะ วัชระพูดเป็นตุเป็นตะ จนเมษาบอก คุณนี่ชักจะคิดเกินเลยไปแล้วนะ เขาจะชอบคุณจริงๆหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อันนี้ผมแค่มองๆดูเฉยๆ เอ้า ก็ไม่แน่นะครับอาจารย์ เผื่ออาจารย์จะมองถูกก็ได้ หรือผมไปถามเขาตรงๆดีล่ะ คุณเลิกคิดไปได้เลย ทำกับข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม ตั้งโต๊ะสิ ผมหิวแล้ว แล้วเมษาก็เดินหน้าบูดบูดบึ้งบึ้งออกไป วัชระถึงกับงง เป็นอะไรอีกแล้วนะ ไม่พอใจอะไรหรือเปล่า อ๋อ สงสัยจะโมโหหิว วัชระเลยรีบตั้งโต๊ะ อาจารย์ ผมตั้งโต๊ะเสร็จแล้ว รีบมากินข้าวเถอะ เดี๋ยวอาจารย์โมโหหิวอีก เมษาก็แย้งมาว่า ใครโมโหหิวกัน แล้วเขาก็นั่งกินข้าวไป ก็อาจารย์ไง เห็นอาจารย์หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี งานหนักหรอครับ มีอะไรให้ผมช่วยบอกผมได้นะ จะให้ผมช่วยพิมพ์งานจัดเอกสารผมทำได้หมดแหละ ไม่มีหรอก คุณกินข้าวของคุณไปเถอะ แล้วอาจารย์ไม่พอใจอะไรผมหรือเปล่า ผมเห็นอาจารย์หน้าบึ้งใส่ผมตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ผมเนี่ยนะจะไม่พอใจอะไรคุณ คุณคิดมากไปเอง รีบกินข้าวเถอะ คุณต้องขึ้นไปดูน้องอีกไม่ใช่หรอ อ๋อใช่ใช่ งั้นรีบกินกันเถอะครับ วัชระก็ไม่พูดอะไรอีก ทั้งคู่ต่างกินข้าวของตัวเองไป หลังจากนั้นวัชระก็คอยสังเกต เขาไปทำอะไรให้เมษาไม่พอใจกันนะ อาจารย์หน้าตาบูดบึ้งแบบนี้ ไม่ได้การละ ยังไงก็ต้องปรับความเข้าใจกัน อาจารย์ผมขอคุยด้วยหน่อยสิ คุณมีอะไรคุณรีบพูดมา ผมกำลังทำงานอยู่ อาจารย์โกรธอะไรผมหรือเปล่า ไม่นะ ผมไม่ได้โกรธอะไรคุณ คุณมีอะไรหรอ ผมเห็นอาจารย์หน้าบูดบึ้งใส่ผมอ่ะ เหมือนอาจารย์งอนผมเลย ผมเนี่ยนะจะไปงอนคุณ คุณคิดมากไปเองละ จริงๆนะ อาจารย์มีอะไรก็พูดกับผมตรงๆสิ อาจารย์ไม่ชอบให้ผมทำอะไรหรือว่า ผมทำเกินเลยไป อาจารย์ก็บอกผมตรงๆ ถ้าอาจารย์เงียบ แล้วเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี คุณคิดมากเกินไปแล้ววัชระ ผมไม่มีอะไรหรอก ผมแค่เครียดเรื่องงานน่ะ ผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ เวลาเครียดๆแล้วหน้าผมยุ่งๆ คุณอย่าคิดมากไปเลย แบบนั้นผมก็สบายใจขึ้นมาหน่อย ผมนึกว่าอาจารย์งอนอะไรผมซะอีก อาจารย์เอาเครื่องดื่มอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมไปชงมาให้ งั้นขอกาแฟให้ผมสักแก้วแล้วกัน อาจารย์ครับ มืดขนาดนี้ยังกินกาแฟอีก เดี๋ยวก็นอนไม่หลับ เอาเป็นอย่างอื่นให้มันสดชื่นกว่านี้ได้ไหม อ้าว แล้วคุณจะถามผมทำไมล่ะ งั้นคุณอยากชงอะไรมาให้ผมก็ชงมาเถอะ เดี๋ยวผมทำงานต่อ เมษาบอก จากนั้นวัชระ ก็ไปอุ่นนมร้อนมาให้ คือผมอะว่าจะพาน้อง ไปเดินเล่นสักหน่อย อาจารย์อนุญาตไหม ได้สิ คุณก็เลี้ยงมา อีกอย่างชนะก็ติดคุณจะตาย คุณจะพาไปเดินเล่นที่ไหน แต่ก็ต้องระวังด้วยล่ะ เผื่อน้องหลุดไป อ๋อ ผมนัดกับเพื่อนๆไว้น่ะ ว่าจะไปคาเฟ่แมวกัน เขาให้เอาแมวไปได้ด้วย นัดกับเพื่อนเหรอ เพื่อนของคุณไม่มีใครเลี้ยงแมวนี่ เมษาถามขึ้น อ๋อ ก็เคมีครับ เขาเลี้ยงแมว น้องลิลลี่อ่ะ ที่อาจารย์เคยเห็นน่ะน่ารักมาก เราก็เลยนัดกันว่าจะพาน้องๆไปเล่นด้วยกัน เมษาได้ยินถึงกับไม่พอใจ นัดกับหมอนี่อีกแล้วเหรอ ผมว่าน้องยังเด็กเกินไป ภูมิต้านทานอาจจะไม่ดี เอาไว้ให้โตกว่านี้ค่อยพาไปก็ได้นะคุณ ตรงนั้นน่ะมีแมวเยอะแยะ เดี๋ยวไปติดโรคมาอีก แบบนั้นเหรอครับอาจารย์ ผมก็ว่าแบบนั้นแหละ แล้วคุณนัดกับเพื่อนคุณไว้วันไหนล่ะ พรุ่งนี้เหรอ คุณก็โทรไปยกเลิกซะนะ ว่าน้องอ่ะยังเล็กไป แบบนั้นก็ได้ครับ ผมไม่เอาน้องไป แต่ว่าเดี๋ยวผม ไปเที่ยวเล่นที่คาเฟ่ กับเพื่อนผมเองก็ได้ พรุ่งนี้ผมจะไปธุระ แล้วอยากให้คุณไปช่วยถือของให้หน่อยน่ะ คุณก็โทรไปยกเลิกเพื่อนคุณเลยนะ อ้าวเหรอครับอาจารย์ อาจารย์น่าจะบอกผมตั้งแต่เนิ่นๆนะ ไม่พอดีผมเพิ่งนึกออกน่ะ ผมต้องไปหาซื้อของอะไรเยอะแยะเลย คุณก็ยกเลิกเพื่อนคุณซะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง วัชระเลยบอก อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปบอกเคมีครับ งั้นเดี๋ยวผมไปหาน้องก่อนนะ แล้ววัชระก็ออกจากห้องไป เมษาคิดในใจ ทำไมเราต้องไม่พอใจด้วยนะ ที่วัชระกับเคมีนัดกัน แล้วเราทำไมต้องหาข้ออ้างที่จะไม่ให้วัชระไปพบเคมีด้วยล่ะ เมษาได้แต่คิด ไม่นะ คงไม่ใช่ว่าเราหึงที่วัชระ จะสนิทกับคนอื่นมากเกินไป คงไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้ง ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้กันขึ้นมาแล้ว อยู่ดีๆเขาจะชอบวัชระขึ้นมา แบบนี้ก็แย่นะสิ เมื่อก่อนคอยขับใส่ไล่ส่งตลอด และคอยบอกตลอดว่าไม่ได้ชอบ เมษาก็เริ่มคิด เอายังไงดีล่ะ หรือว่าเขากับวัชระจะต้องห่างกัน หรือว่า ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว เมษาก็คิดไม่ออก เอาวะ เอาไงเอากัน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนั่นแหละ คนเรา มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ และเดินไปข้างหน้าสิ อย่าเอาอดีตหรือเอาอะไรมารั้งถ่วงตัวเองไว้ เมษาคิดกับตัวเอง อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อีกอย่างวัชระก็เป็นคนดี แล้วคอยดูแลเอาใจใส่เขาขนาดนี้ ถ้าจะรักจะชอบกันจริงๆ มันก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหายนี่ งั้นก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติก็แล้วกัน เมษาคิดในใจ เช้าวันต่อมา เมษาที่ตื่นเช้า เขาคิดอยู่ว่าวันนี้จะไปไหนดี เมื่อวานก็แค่ข้ออ้าง ถ้าอย่างนั้นก็พาไปเดินเล่นละกัน ง่ายดีจะตาย ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เมษาคิดกับตัวเอง ตกลงพาวัชระไปเดินเล่น ดูบรรยากาศดีๆสักหน่อย ไม่แน่ อะไรดีๆ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้